ครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านหรือชาวรถไถ ทุกคนนะครับติดตามติดตามช่องของผมอยู่นะครับ มื้อนี้นะครับผมพอดีมีอย่างหลายนะครับ สิพามา แนะนำ นะครับสำหรับมือใหม่ที่บ่ยังบ่รู้ว่าการหลักการไถนา ใส่หรือไถแทรกเตอร์คูโบต้าเฮานะครับมื้อนี้ ไถเขาไถฮดกันแบบใด นะครับ เขาไถฮดกันแบบไหนนะครับมื้อนี้ผมสิมาแนะนำนะครับอย่าเอิ้นว่าสอนนะครับ แนะนำหลักการไถฮดรอบแรกนะครับ ว่าไถแบบใดนะครับสูตรนี้คือไถแบบไถซ่อนคันปาดมุมนะครับรอบแรกส่วนใหญ่ส่วนมากนะครับ ผมจะ อ่าเก็บมุมก่อนนะครับรอบแรกนะครับส่วนรอบสองจะเก็บบ่เก็บมันก็ขึ้นอยู่กับอ่า คนขับน้ำแล้วก็ หน้างานน้ำนะครับไปถ้าเก็บก็เก็บนะครับรอบที่สอง ส่วนมากรอบส่วนมากรอบที่สองนี่ของผมนี่ สิปาดปาดออกเกตถมเกตเกตเก็บเอานะครับเกตใบมีดผมติดใบมีดไปน้ำนะครับ ส่วนใหญ่เพราะว่าไว้ไว้ถ้าเกตถมโศกแน่นะครับเทคนิคเขาเกตถมโศกแถมแน่โศกกับโศกถ้าถ้ามันบ่หลายอีดีเขาก็เกตแถมไปเลยนะครับ ครับ เจ้าของนาตรงนี้ส่วนส่วนใหญ่เพิ่นเพิ่นเพิ่นไถอยู่รอบเดียวนะครับ ผมกับเบิ่งงานแล้วงานนะงานงานนะ นาตรงนี้นะครับ อาจจะไถรอบเดียว นะครับเขาแต่พี่น้องนะครับสำหรับมือใหม่มือใหม่เขาก็ถามพี่น้องอ่า เจ้าของนาเพิ่นว่าไถเจ้าสิไถยักรอบนะครับขันว่าเพิ่นว่าไถรอบเดียวนะครับให้เขามาเบิ่งกันนะนะครับ ออกมานะครับก่อนเขาอยู่โรงงานนะครับก็ออกมาเบิ่งว่า นาแต่ละงานมันจะบ่คือกันนะครับ งานนี้อาจจะสูงกลาง ต่ำข้างนะครับเขาก็ไถ แบบ วนเข่านะครับแบบมีร่องกลางแบบนี้นะครับนี่นี่คือผมไถไถแล้วนะครับ นี่ครับมันจะเป็นร่องเก็บของงาน อันนี้ผมเก็บของงานสี่เทียนะครับมันมันเดือหลายนะครับผมก็ได้เก็บต้องเก็บสี่ สี่เทือนะครับ นี่นะครับร่องกลางผมจะบ่ให้เลือกนะครับ ร่องแรกร่องตามลำตามลำที่อยู่ร่องนี้นะครับมันจะเลือก ผมก็ต้องมาปาดกบอีกเทือหนึ่งนะครับเพื่อ เวลาเขาปั่นมันจะปั่นง่ายนะครับมันจะกบร่องดีนะครับ ผมจะบ่เห็นร่องลึกนะครับ ในมือนี้นะครับ หลักการที่หนึ่งนะครับมาเบิ่งเลยนะครับ ก่อนโรงงาน โรงงานเด็กแรกนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ นะครับ เบิ่งคลิปให้จบนะครับสำหรับมือใหม่จังสิเข้าใจนะครับติดตามช่องผมน้ำอาจจะมีหลายๆคลิปนะครับขอให้เบิ่งในช่องก็ได้นะครับ นะครับโรงงานใหม่ๆที่เป็นแบบนี้นะครับที่บ่มีท่านมีอย่างนะครับ เขาเขากาว่าเบิ่งแล้วนะครับว่างานนะ ทุ่งนี้นะครับมันสูงกลาง นะครับแต่ส่วนใหญ่รอบแรกเขาก็จะไถกันแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับมันก็ขึ้นอยู่แล้วแต่คนขับนะครับมันบ่มีมันบ่ได้มี บอกว่าสูตรตายตัวนะครับมันก็แล้วแต่เขานะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะไถ เบิ่งกันนะพร้อมนะครับ นี่ก็คือ เขาจะไถซ้อนคัน ซ้อนคัน จากสายมุมใดก็ได้นะครับซ้อนคันเกิดมานะครับปึ๊บสุดรถรถเข้าสุดอ่าแจกกระแทแจนี่ปึ๊บ หันก้นเลยนะครับ พี่น้องก็หันก้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกวิธีเก็บมุมนะครับ เวลาซ่อนคันนะครับมันที่เขาก็ที่ไถ ไถมาสุดปึ๊ดนะครับ ไถมาสุดแบบนี้ สุดตัวรถแล้วเขาก็เข้าไปหันหันหันก้นรถนะครับ นะครับมันที่เขาจะเริ่มจากอ่า ตรงนี้นะครับตรง ตรงรถเขาไปสุดพอดีนะครับวันนี้เขาก็หันก้นมาเฉียงก้นใส่นะครับเนี่ยให้ผ่านเลี้ยงเลี้ยงไปแล้วก็แทงสินะครับ ประมาณสามถึงสี่เทียนะครับปื๊ดไปแต่ก็ไล่ไล่เข้าไปเรื่อยไปหามุมนะครับ สามถึงสี่เทีย นะครับการเก็บมุมนะครับเก็บมุมแล้วนะครับ พี่น้องก็มาปาดขางนี่ต่อเลยนะครับ การปาดนะครับ การปาดอ่าขางขางคันแท้หรือขางนะ นะครับ เขากะ กาว่าล่อล่อขวานะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกเป็นคลิปดีกว่าครับต้องที่เข้าใจ นะครับ เก็บมุมนั่นแล้ว นะครับเขาซ่อนคันมา การซ่อนคัน พี่น้องกับเบิ้งนะครับแต่ละแต่ละคันบ่คือกันนะครับปรับตั้งมาบ่คือกัน นะครับ เขาก็จะเหยียบล่อล่อ ล่อด้านซ้าย เขานี่เขาจะเหยียบอยู่ริมเขาเขาเขาไม่ต้องเหยียบเข้าไป อ่า ชิดชิดคักครับถ้าถ้าเหยียบเข้าไปชิดคักมันจะกินกระแทเพิ่นหลายนะครับเขาก็เบิ้งเอานะครับ ถ้ามันกินหลายเขาก็ขยับล่ออ่าซ้าย ทั้งหน้านี่เขาออกมานะครับ มันก็จะสิบ่กินหลายนะครับ พอเขาซ่อนคันแล้วอ้อมกันนะเก็บมุมแล้วอ้อมกันนะพอต้นไม้ พ่อพ้น นะครับเขาเก็บก่อนเลยนะครับผมจะเก็บก่อนนะครับสลับสลับสูตรของผม นะครับผมจะเก็บซ่อนออกก่อนเลยนะครับ ผมจะมาสอนเทคนิคเริ่มแรกก่อนนะครับสลับ สิเก็บไว้เลยไว้เลยก็ได้นะครับมันจะมีอีกเทคนิคนึงแต่ว่าผมจะมาสอนมือใหม่ นะครับ ไถอ้อมต้นไม้หรือพ้นก่อนเลยนะครับ ก่อนเราจะเริ่มงานไถ รอบแรก นะครับผมจะเก็บอ้อมเลยนะครับอ้อมแบบนี้ไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับ พอเขา พอเขาซ่อนขันเก็บมุม เก็บต้นไม้เรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาเริ่มเลยนะครับ มันก็จะเริ่มจาก ทางใดก็ได้นะครับมุมใด เริ่มจากข้างใดก็ได้นะครับ หนึ่งอันนะเขาก็จะเริ่มจากมุมนั้น นะครับไถโกเข้าไปนะครับแล้วก็เขาก็ถอย ถอยก้นไปเอามุมนั้นโก้เข้าไปโก้เข้าไปโก้เข้าไปเรื่อยๆนะครับ อันนะเขาก็จะเริ่มจากมุมนั้น นะครับไถโก้เข้าไปนะครับแล้วก็เขาก็ถอย ถอยก้นไปเอามุมนั้นโก้เข้าไปโก้เข้าไปโก้เข้าไปเรื่อยๆนะครับ โก้เข้าไปเรื่อยๆมันก็สิมาเหลืออยู่ เป็นที่เป็นมันที่วนเข่าวนเข่าวนเข่าเรื่อยๆแบบนี้นี่ เนี่ยนะครับ พอไถแล้วแล้วนะครับ มันก็สิออกมารูปแบบนี้ครับไถข้างข้างนั่นข้างนี้ข้างนั้นข้างนี้ข้างนั้นข้างนี้มันสิเหลือหัวงานแบบนี้นะครับ เขาก็มาเก็บเอากบเขาก็ปาดปาดกบ อ่าเดี๋ยวนะครับ นะครับแล้วเขาก็ปาดกบเขาถอยถอยไปเอามุกพุ่น ปาดกบเขาถอยไปเอาประมาณสามถึงสี่เทือนะครับ มันก็สิ เป็นออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ การไถหัวรอบแรกนะครับ มันก็สีอยู่ประมาณนี้นะครับ พอวนเข้าเรื่อยๆปุ๊บ บัดที่จดจดสิ้นนะครับ เขาก็เก็บจาก สมุดทางออก ทางออกผมอยู่ทางพุ่นนะครับ ผมจะเก็บ ทางนี้ก่อนนะครับ ผมจะจ้องลองจงลองกลางไว้ลองหนึ่งนะครับ มาเอาทางนี้เก็บ ปาดเข้าไปนะครับ ปาดหัวงานเก็บเข้าไปนะครับ มันจะเป็นร่องแบบนี้นะครับ นี่นะครับ หัวงาน นี่นะครับ มันจะเป็นร่องแบบนี้ร่องกลางจะเป็นแบบนี้ นะครับพอเขาใช้เสร็จ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคลิปไถนาหุดรอบแรกนะครับ ผมจะมาเริ่มจากทางนี้นะครับไถกบเข้าไปไถกบไป ไถกบเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเรื่อยๆมันก็สิเหลืออยู่เป็นร่อง มันก็สิเหลือเป็นรอบสุดท้ายนะครับให้เขามาเก็บด้านนี้ก่อนเพราะทางออกอยู่ทางพุ่น ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับ ขอบคุณครับ